พอจิตวิญญาณของเราตกปั๊บนี่มันไปหมดเลยนะลูกมันสลายเลย มันสลายไปเลยไม่รู้จะไปทางไหนแล้วซ้ายก็เจอขวาก็เจอเดินหน้าก็เจอไอ้ถอยหลังก็เจออีกหนีจากไอ้ปัญหาข้างหลังมาแล้วเดินหน้าก็ยังเจอปัญหาอีก นั่นคืออะไร ความอ่อนแอฝ่ายจิตวิญญาณ มาหมดเลยทีนี้พอเราอ่อนแอฝ่ายจิตวิญญาณปั๊บมาทันที พอมาทันทีปั๊บไอ้เจ้าตัวจากไปจากมาก็มาทันทีเหมือนกันก็คือความอ่อนแอของเราที่ทำให้จิตวิญญาณของเราเนี่ยตกลงไปใช้คำว่าตกลงไปเลยนะลูก
ค่ะน้องเบกเชิญค่ะ
2โครินธ์ 12:9-10 แต่พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าแล้วว่าการมีพระคุณของเราก็เพียงพอกับเจ้าเพราะว่าความอ่อนแอมีที่ไหนฤทธานุภาพของเราก็ปรากฏเต็มที่ที่นั่น เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจะอวดบรรดาความอ่อนแอของข้าพเจ้ามากขึ้นด้วยความยินดีอย่างยิ่งเพื่อว่าฤทธานุภาพของพระคริสต์จะอยู่ในข้าพเจ้า เพราะเหตุนี้เพื่อเห็นแก่พระคริสต์ ข้าพเจ้าจึงพอใจในบรรดาความอ่อนแอในการถูกเยาะเย้ยต่างๆในความลำบากในการถูกข่มเหงในเหตุวิบัติต่างๆเพราะว่าข้าพเจ้าอ่อนแอเมื่อใดข้าพเจ้าก็จะเข้มแข็งเมื่อนั้น
เอเมน
2โครินธ์บทที่12ข้อที่19พวกท่านคงคิดอยู่ตลอดมาว่าเราแก้ตัวกับพวกท่านเราพูดในพระคริสต์เฉพาะพระพักตร์พระเจ้าว่าท่านที่รักทั้งหลายทุกสิ่งที่เราทำนั้นก็เพื่อความเจริญของพวกท่าน
เอเมน
ขอบคุณค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ค่ะลูกเบสแล้วก็พี่ไก่นะคะก็สิ่งนี้นะจ๊ะเพราะว่าอันนี้อาจารย์เปาโลเป็นผู้ที่เขียนและก็พูดถึงตัวเอง นะจ๊ะแต่ที่มามีเคยแบ่งปันไปแล้วว่าทำไมอาจารย์เปาโลถึงต้องพูดตรงนี้ในความอ่อนแอของท่านใช่ไหมอย่างสมัยก่อนเนี่ยท่านเป็นเซาโลใช่ไหมก็ไม่ต้องพูดถึงละเพราะว่ามามีแบ่งปันไปแล้วในการที่อาจารย์เปาโลเป็นเซาโลมาก่อนก็โดนการที่เขาเอาขอเกริ่นนิดนึงเขาได้เป็นคนที่เป็นทหารโรมันที่เขาเหยียดย่ำพระเยซูไม่เชื่อแล้วแถมยังข่มเหงชาวที่เป็นคริสเตียนใช่ไหมทั้งฆ่าทั้งจำคุกจับไปจำคุกแล้วก็ทำลายล้างหมดครอบครัวอาจารย์เปาโลเนี่ยเป็นคนที่โอ้โหแบบตัวหนึ่งเลยสมัยนั้นนะจ๊ะก็ถูกการแล้วตอนหลังพระเจ้าทนไม่ได้ซาโลเอ๋ยทำไมมาข่มเหงเราถามซาโลถึง3 ครั้งใช่ไหมตอนนั้นซาโลก็ตาบอดเลยแสงสว่างของพระเจ้ามาแล้วก็พระเจ้าก็มีแผนการอีกเพราะอนาคตของซาโลเนี่ยจะต้องเป็นอะไรพระเจ้า จับคนประเภทที่ว่าดุร้ายอะคืออาจารย์เปาโลเนี่ยสมัยที่เป็นซาโลเนี่ยดุร้ายมากเป็นคนที่ไม่มีความรักเลยเขาเป็นคนที่เย่อหยิ่งจองหอง เขาเป็นคนเย่อหยิ่งจองหอง ในตำแหน่งของเขาเขาเป็นหัวหน้าทหารเลยก็เรียกว่าสมัยนั้นก็เป็นว่าผู้บัญชาการ ใช่ไหมเป็นผู้บัญชาการเขาก็แบบทำทุกทางที่เขาจะเหยียบย่ำคนที่เป็นคริสเตียน สารพัดที่เขาจะทำนะจ๊ะฉะนั้นพระเจ้าก็ทนไม่ไหวแล้วต้องมาจัดการกับคนบุคคลผู้นี้และพระเจ้าก็รู้ด้วยว่าซาโลเนี่ยจะไปเป็นอาจารย์เปาโลที่สัตย์ซื่อและเป็นสาวกของพระองค์นะจ๊ะอันนี้หมอมีก็คร่าวๆให้ฟังนะจ๊ะฉะนั้นเดี๋ยวน้องดาเนียก็มาคุยหมอมีจะ ค่อยๆเริ่มให้รับรู้ถึงการเป็นคริสเตียนนะจ๊ะฉะนั้นตรงนี้ปั๊บเนี่ยอาจารย์เปาโลก็บอกว่าสมัยนั้นน่ะ การอ่อนแอมีมากมายใช่ไหมการอ่อนแอก็คือหนามที่น้องทิพย์อย่างหมามียังจำได้น้องทิพย์ถามข้อนี้ขึ้นมาใช่ไหมเป็นหนามยอกหัวใจของเขาที่เขาสลัดไม่ออก ใช่ไหมสลัดไม่ออกที่นี่พระเจ้าตรัสเลยพระเยซูตรัสเลยความอ่อนแออยู่ที่ไหนฤทธานุภาพของเราอยู่ที่นั่นเพราะอะไรเพราะว่าพอเราอ่อนแอเนี่ยพี่น้องทุกคนรู้หมดใช่ไหมทุกคนเนี่ยอ่อนแอหมด ใช่ไหมทำงานการไปทำงานนี่เราก็อ่อนแอได้ ใช่ไหมเพราะว่าเราทำงานทุกวันเรารับปัญหาในหน้าที่การงานของเราความอ่อนแอเกิดขึ้นทันทีเหนื่อยในการทำงานใช่ไหมเหนื่อยในการทำงานด้วยแล้วก็เหนื่อยในครอบครัวด้วยถ้าคนมีครอบครัวก็เหนื่อยในการที่มีครอบครัวด้วยสารพัดเลยเอ้ยลูกจะไปโรงเรียนแล้วเราจะมีเงินค่าเทอมไหม สารพัดเลยพอสารพัดที่มีปัญหาปั๊บก็เข้ามาเลยว่าปัญหาของเราเนี่ยแก้ไม่ตกมันมีจะพูดตลอดเลยทุกพุธเลยไหมปัญหาเราแก้ไม่ตกพอแก้ไม่ตกปั๊บมันก็สะสมเลยเอาวันนี้ยังแก้ไม่ได้แล้วเอาไปคิดอีกวันหนึ่งละ คือข้ามกระโดดไปคิดอีกวันละไอ้วันนี้ยังคิดไม่ได้เลยไปวัดไปคิดอีกเรื่องอีกคืออีกเรื่องอีกวันหนึ่งแล้วว่าถ้าพรุ่งนี้จะทำยังไง อะไรต่ออะไรเนี่ยเรามีปัญหามากมายมากนะนี่คืออะไรคือความอ่อนแอความอ่อนแอมาจากไหนโดยที่เราเอาความคิดของมนุษย์ของเนื้อหนังมาแก้ปัญหาด้วยตัวของตัวเองใช่ไหมนี่คือการอ่อนแอดังนั้นพอการอ่อนแอที่เรามีปัญหาด้วยคือฝ่ายจิตวิญญาณของเรา ตกเลย พอจิตวิญญาณของเราตกปั๊บนี่มันไปหมดเลยนะลูกมันสลายเลย มันสลายไปเลยไม่รู้จะไปทางไหนแล้วซ้ายก็เจอขวาก็เจอเดินหน้าก็เจอไอ้ถอยหลังก็เจออีกหนีจากไอ้ปัญหาข้างหลังมาแล้วเดินหน้าก็ยังเจอปัญหาอีก นั่นคืออะไร ความอ่อนแอฝ่ายจิตวิญญาณ มาหมดเลยทีนี้พอเราอ่อนแอฝ่ายจิตวิญญาณปั๊บมาทันที พอมาทันทีปั๊บไอ้เจ้าตัวจากไปจากมาก็มาทันทีเหมือนกันก็คือความอ่อนแอของเราที่ทำให้จิตวิญญาณของเราเนี่ยตกลงไปใช้คำว่าตกลงไปเลยนะลูก นั่นแหละคืออะไรไอ้เจ้าตัวจากไปจากมาทำให้จิตวิญญาณของเราตกลงไปด้วยอ่อนแอไปด้วยปัญหารุมเร้าเข้ามาเลยมันซัดเราเลยทีนี้ ซัดเข้ามาเหมือนพายุร้ายเลย โอนเอ็นไปเลยขนาดปักหลักแล้วอ่ะปักหลักแล้วก็ยังโอนเอ็นตามลมพายุเข้ามาพอลมพายุเข้ามาก็คือปัญหาแต่ละวันไม่ซ้ำกัน เราก็ไปจดจ่อแต่ปัญหาแต่เราไม่ได้จดจ่อพระเจ้า ลืมพระเจ้าเลยตอนนั้น มามีก็โดนที่ลืมพระเจ้าเลยพยายามเข้มแข็งนะเรามีพระเจ้าอะไรก็ขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าตลอดเวลาพอปัญหาตอนนั้นมาปั๊บ นั่นล่ะมันเป็นช่วงของไอ้ตัวจากไปจากมาเข้ามาโจมตีเราทันที ฉะนั้นเราเป็นลูกของพระเจ้า โดนทุกคนโดนกลับตัวกลับใจเอ้ยนี่ไม่ได้แล้วนี่ เราหลงเจิญแล้ว เราไอ้ตัวจากไปจากมามาครอบครองจิตวิญญาณของเราแล้วกลับตัวเลยหันก้าวเท่าไหร่90องศาจำได้ไหมพุธที่แล้ว90องศาทันที หมุนปั๊บมาตั้งหลักอยู่ที่เดิมเลยเหมือน มุมเอกศิลาแลงทันที พอตั้งหลักปั๊บ ไม่ไปไหนแล้วขยับไม่ขยับแล้วลมพายุจะพัดมาฉันไม่ไปแล้วฉัน90องศาแล้ว ปักหลักอยู่กับพระเจ้าแล้วปุนเป็นมุมเอกศิลาแลงของพระเจ้าแล้วโฟกัสหาพระเจ้าทันทีเห็นไหมเขียนพอเราโฟกัสหาพระเจ้าปั๊บไอ้ปัญหาต่างๆรุมล้อมเข้ามาไม่สนใจขอบพระคุณพระเจ้าหมอบกราบต่อพระเจ้าพระเจ้าพระองค์รู้หมดทุกเรื่องแล้วตอนนี้ลูกมีเจอปัญหาอะไรไอ้ต่างๆเข้ามาแบบรุมเร้าเข้ามามากเลย ขอพระองค์ทรงช่วยลูกเพราะเรารู้อยู่แล้วเนี่ย การสิ้นพระชนของพระเจ้าน่ะรับไปหมดแล้ว ไม่ใช่แต่ความบาปของเรา ความทุกข์ยากความยากจนปัญหาสารพัดโรคภัยไข้เจ็บ เจ้ารับไปหมด อธิษฐานเลยทีนี้พระเจ้า ต้องการให้เราเปิดปากพระเจ้ารู้ว่าเราเจอปัญหาอะไรเปิดปากเลยพระเจ้าขอบพระคุณนะอย่าลืมขอบพระคุณนะขอบพระคุณพระเจ้าปั๊บขอเลยพระเจ้า ลูกมีปัญหาหนี้สินกำลังรุมเร้า เงินค่าเทอมลูกไม่พอ ลูกจะเอาลูกไปโรงเรียนมีปัญหามากมายจัง พระเจ้า โปรด รับภาระของลูกไปให้หมด ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำลูกว่าลูกจะทำสิ่งใด เอาเลยขอเลยทีนี้พรั่งพรูออกมาเลยเพราะเรารู้นี่ ตัวเราเองทั้งนั้นใช่ไหมที่รู้ปัญหาของเราทั้งนั้นมามิพาวไม่ได้รู้ด้วยหรอกบอกเอามามิพาวช่วยอธิษฐานนี่หน่อยอันมามิพาวอธิษฐานให้แต่ใจของเราเนี่ยโอ้โหมันร้อนรุมเลยไม่ใช่โดนไฟร่นก้นนะคนละแบบ ร้อนลนด้วยไฟลนก้นนี่คืออยากจะมาหาพระเจ้า ใช่ไหมร้อนลนเลยแต่นี่ร้อนลนด้วยความอะไร มันไฟเผาเลยลูกไม่ใช่ไฟของพระเจ้าด้วยไฟจากไอ้ตัวที่จากไปจากมามันเผาเราเลยความคิด ทุกอย่างมาเป็นหมดเลยตัวเตอนี่โอ้โห เรียกว่าไข้ขึ้นใช่ไหมไข้ขึ้นคนไทยชอบพูดไข้ขึ้นใช่ไหมความคิดมากอะไรเงี้ยไข้ขึ้นเลยมันคิดไม่ตกไง มันปลดล็อกไม่ได้มันอะไรไม่ได้มันลุมล้อหมดเลยมอบให้พระเจ้าหมด เพราะอะไรเรามีสิทธิพิเศษ เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในจิตวิญญาณของเราเป็นร่างกายเราเป็นพระวิหารของพระเจ้า ขอร้องเลยขอเลยพระเจ้าลูกกำลังมีปัญหาแบบนี้ยกไปให้หมดนะจ๊ะนั่นแหละแล้วเราจะปลดล็อก เป็นหน้าที่ของพระเจ้าหน้าที่ของเราคืออะไรอธิษฐานร้อนรนวิงวอนต่อพระเจ้าหน้าที่ของพระเจ้าทำแก้ไขปัญหาของเราทุกอย่าง ให้คลี่คลายด้วยอะไรด้วยพระเจ้าให้สติปัญญาเรา ให้พระเจ้าให้สติปัญญาเรา เราจะทำอะไรต่อ เราคิดในทางของพระเจ้าเราไม่ได้คิดด้วยเนื้อหนังของเราตัดสินใจเองฉันเก่งฉันแน่ no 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 ไม่พระเจ้าเท่านั้นที่เก่งแน่อยู่องค์เดียว เราเป็นลูกของพระเจ้า เราขอ นะอย่างที่มามีจะยกตัวอย่างหมดตลอดเลยพ่อแม่ลูกเข้าหมอบกราบต่อพระเจ้าลูกเข้าไปหาพ่อแม่ปั๊บพูดจาดีๆเปิดปากพูดปั๊บพ่อแม่รู้ใจลูก เอาไปเลยลูกให้เหมือนกัน เราเป็นลูกของพระเจ้าที่พระเจ้ารักและโปรดปรานเราเราขอเลยเปิดปากขอเลยมอบทุกสิ่งทุกอย่างลูกกำลังมีปัญหาแบบนี้ความเจ็บป่วยของลูกการเป็นหนี้สินของลูกสารพัดที่เรารู้หมดให้กับพระเจ้า yes amen ฮาเลลูยาแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง ไอ้รากขมขื่นที่มันขมขื่นอยู่ในใจเราปลดล็อกทันที นะต้องให้ทำเลยลูกมามีให้ทำเลย หลังจากที่ก่อนจะหลับตาลงนอนเนี่ยมีปัญหาอะไรอยู่ในใจนอนไม่หลับมา3 วัน 4 วันนอนไม่หลับเลยคิดไอ้ปัญหาตรงนี้ไม่จบสักทีเอาใหม่ วันนี้หมามีหนุนใจเลยหมามีเผาหนุนใจเลยวันนี้เอาใหม่ ต่อไปนี้ไม่คิดตรงนั้นละมอบให้กับพระเจ้าเลย มอบเสร็จแล้วพระเจ้าลูกขอหลับ เพื่อจะมีกำลังมีความกล้าหาญและแข็งแกร่ง เพื่อที่จะทำงานรับใช้พระเจ้าต่อไป ใช่ไหมพอเราบอกว่าเรามีทำงานรับใช้พระเจ้าต่อไปปั๊บพระเจ้าให้ทันทีแล้วเราก็ทำงานรับใช้ในทางโลกมนุษย์ของเราด้วย เพราะอะไรไหมเราขอรับใช้งานพระเจ้าต่อไปแต่พระเจ้าบอกในเมื่อเจ้าเป็นมนุษย์ พระเจ้าให้แล้วเจ้าต้องมีงานทำ พระเจ้าไม่ให้เราขี้เกียจ พระเจ้ารู้หมดเพราะพระเจ้าสร้างเราในเมื่อเราบอกพระเจ้า ลูกจะได้มีพละกำลัง ไปแบ่งปัน ไปประกาศข่าวประเสริฐพระเจ้าบอกไม่เข้าแค่นั้นหรอกลูกพระเจ้าเขียนให้เลย เขียนเข้าไปเลยเจ้าจะต้องทำงานในส่วนที่เจ้าเป็นมนุษย์อย่างที่หม่ามีบอกหน้าที่การงานเราไปทำขับรถไปปั๊บพระเจ้าก็ให้เลยความชื่นชมยินดีร้องเพลงขับรถไปด้วยมองอะไรก็เห็นเป็นภาพสวยงามไปหมดเพราะอะไรเราถูกปลดล็อกแล้ว เราไม่คิดไม่วิตกกังวลไม่ลูกต่อไปนี้ไม่ ทุกคนมีปัญหาหมดจำไว้เลยมามีขอหนุนใจเลยนะ มามีพาบอกเลยหนุนใจเลยว่าทุกคนมีปัญหาหมด เราไม่ต้องไปเปรียบเทียบว่าคนนั้นเขาจะมีปัญหาใหญ่กว่าเราไหมน้อยกว่าเราไหมไม่ต้องไปคิดลูกให้คิดไปว่าทุกคนมีปัญหาหมดเหมือนกับเราแต่เรามีสิทธิพิเศษมากกว่าคนอื่นที่เขาไม่ได้เป็นลูกพระเจ้าที่เขาไม่รู้จักพระเจ้าเราสามารถที่จะบอกพระเจ้าได้เลยด้วยปากของเราด้วยใจของเราที่เราเจอปัญหานั้นมอบให้กับพระองค์ไปไอ้รากขมขื่นที่มันเป็นทิ่มแทงที่มีแต่ปัญหาต่อปัญหาอะไรเนี่ยขมขื่นมาจากอะไรความคิดที่แก้ปัญหาไม่ได้นั่นคือการขมขื่น ขมขื่นในหัวใจ มันเจ็บแจบมันเจ็บแป๊บแป๊บเลยโอ้นอนก็นอนไม่หลับกินก็ไม่อร่อย เห็นไหมนั่นแหละลูกมันต่อเนื่องมาเลยทำให้ร่างกายเราทรุดโทรมด้วย ฉะนั้นกลุ่มไฟแห่งพระญาณสุดจะมีร่างกายที่สดสวยงดงามและหล่อ เป็นลูกของพระเจ้าเราจะสดสวยตลอดเวลาอายุแค่ตัวเลข อายุแค่ตัวเลขใบหน้าของเราอิ่มเอิบผ่องใสมาก เนี่ยคนเขาไม่รู้หรอกว่าอายุเท่าไหร่76แล้วไม่มีใครรู้ เพราะไหลหน้าของเราอิ่มเอิบผ่องใสเพราะว่าอะไรมอบให้กับพระเจ้าอย่างเดียวอันนี้เป็นยาขนานเอกเลยนะลูก มามีพาวขอหนุนใจเลยไม่ต้องไปกินยาอะไรหรอก มามีไม่ตัดไม่ดื่มยาอะไรเลยนะตอนนี้ดื่มนิดนึงคือยาแก้ไอนิดนึง เพราะอะไรพระเจ้าเป็นผู้ที่รักษาเยียวยาเรา ทำให้เรามีสติปัญญาทำให้เรามีความชื่นชมยินดีสารพัดหัวเราะเลยมามีแล้วชอบหัวเราะ อะไรก็ขำไปหมดละไม่ใช่แกล้งนะเป็นเองลูก เป็นเองมามีจะขำหัวเราะตลอดและเสียงดังด้วยนั่นแหละลูกเป็นสิ่งที่เราจะ ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บและสำคัญสุดไอ้ปัญหาต่างๆมันหลุดทันทีมันปลดล็อกทันทีเรามอบให้พระเจ้าเลยมอบมอบมอบมาอีกก็มอบมอบพระเจ้าไม่ต้องห่วงแล้วพระเจ้าเนี่ยสามารถเก็บของเราได้หมดทุกเรื่อง ทั้งโลกเนี่ยกี่ล้านกี่ร้อยล้านคนน่ะพระเจ้าเก็บหมด เพราะอะไรพระเจ้ามีฤทธิ์เดชอำนาจมากมาย ไปเลยพระเจ้าไปฝังไว้หมดไอ้ปัญหาของเราพระเจ้าไปจับฝังหมดพระเจ้าล้างหมดชำระล้างหมดแล้วเราก็เลยเป็นคนที่ชอบธรรมเรามีเวลาทำงานรับใช้พระเจ้าได้เต็มที่ นะจ๊ะฉะนั้นทุกคนเนี่ยนะอย่ากังวลเรื่องปัญหาลูกมามิพาว ทำไมพูดได้ล่ะมามิพาวเพราะมามิพาวไม่มีปัญหาเหมือนอย่างลูกเหมือนอย่างผมเหมือนอย่างหนูไม่ใช่ลูกปัญหามีทุกคนคนร่ำรวยมีปัญหามากกว่าเราอีก ลูกจำไว้เลยนะ คนร่ำรวยเพราะมามีเคยคุยกับคนร่ำรวยด้วยไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไร แต่มีปัญหา เอางี้สิ ไอ้มีเงินไม่รู้จะไปทำอะไรแต่มีปัญหามามีก็เอาแล้วปัญหาอะไรอ่ะมีเงินเยอะด้วยหวงสมบัติไอ้ลูก3 คนจะฆ่ากันหรือเปล่าเห็นไหม นั่นแหละจำไว้เลยลูกปัญหามีทุกคนต่อให้เขามีเงินมากกว่าเราเนี่ยโอ้โหไม่รู้กี่ร้อยเท่าเขายังมีปัญหาเลยฉะนั้นมามีพาวหนุนใจเลยว่าอย่าไปกลัวปัญหาลูกอย่าไปกลัวปัญหาเรามีพระเจ้า เรามีสิทธิมอบให้พระเจ้าเลยทีนี้ลูกหลับสบายเลยโอ้โห ทีนี้อาหารที่เคยกินไม่ได้กินไม่อร่อยต่อไปนี้มันอร่อยหมดนะลูกแม้กระทั่งน้ำยังหวานเลยเอเมนฮาเลลูยานะลูกนะไม่ใช่น้ำเหล้านะลูกนะน้ำเปล่าเรานี่แหละลูก แต่ว่า น้ำเหล้าเอาหุ่นแค่ช็อตหนึ่งนะลูกนะรักษา เป็นกระสายยาแต่อย่าเป็นขวดนะลูก <laughs> อันนี้ไม่ว่ากันอย่าทะเลาะกันละกันนะจ๊ะค่ะเอเมนฮาเลลูยาเชิญค่ะต่อไปค่ะ
กิจการบทที่ 17 ข้อที่ 28 เพราะว่าเรามีชีวิตและไหวตัว และเป็นอยู่ในพระองค์ตามที่กวี บางคนในพวกท่านกล่าวว่า แท้จริงเราเป็นเชื้อสายของพระองค์ เอเมนค่ะ
เองค่ะข้าพเจ้าอวยพระพรค่ะลูกหลิว ค่ะฉะนั้นตรงนี้นะลูกว่า เรามีชีวิต นะการไหวตัวอะไร ในพระองค์คือการไหวตัวในพระองค์นี่คืออะไรเรารู้ ในพระวจนะ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราไหวตัวไม่ใช่ไปอย่างนี้นะลูกนะไม่ใช่โยกไปโยกมาไหวตัว เราไหวตัวคือการเปลี่ยนแปลง ที่เรามีพระวจนะใช่ไหมที่เรามีพระวจนะฉะนั้นข้อจริงคือว่าเราเองก็เป็นเชื้อสายของพระเจ้าเดี๋ยวพวกเรานี่ทุกคนในกลุ่มไฟพยายามสุดเป็นเชื้อสายของพระเจ้าที่พระเจ้าเลือกและเรียกและการสำคัญที่ถูกการเจิมด้วยถูกการเจิมด้วยใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยพอเรารู้เราเป็นเชื้อสายของพระเจ้าแล้วพระเจ้าพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ใช่ไหมสามภาคภาคเดียวกันพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ที่ดลจิตดลใจให้กับผู้เปิดเผยพระวจนะได้เขียนพระวจนะทั้งเล่มเนี่ยขอมามีโชว์ ทั้งเล่มเนี่ยลูก ทั้งเล่มให้เราอ่านให้เรารับรู้ใช่ไหมฉะนั้นการเคลื่อนไหว ก็คือการถูกการชำระล้าง ให้การเปลี่ยนแปลง ในการเปลี่ยนแปลงของจิตวิญญาณเรา ให้เรารู้เลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่างที่บามีเกริ่นแต่แรกแล้วว่าเรามอบให้กับพระเจ้าความทุกข์ยากความลำบากใจความยากเย็นเข็ญใจสารพัดที่มีปัญหาเรามอบนั่นคือการไหวตัว ไหวตัวในการที่เราเชื่อฟังพระเจ้าในอะไรรู้ไหมลูกพระวจนะทั้งเล่ม พระวจนะทั้งเล่มแล้วก็บัญญัติอีกรักพระเจ้าด้วยสุดใจสุดจิตสุดสิ้นความคิดและการกระทำ พอเรารักปั๊บเรามอบเลย ไม่ใช่ว่ารักแล้วไปเอาความทุกข์ยากให้พระเจ้าไม่ใช่พระเจ้าไม่ได้ตีความหมายแบบนั้น พระเจ้ารักเราฉะนั้นเรานึกถึงสิถ้าเรารักใครสักคน พอคนคู่รักของเรามาพูดปั๊บนี่เธอฉัน ไอ้นู่นไอ้นี่ฉันอยากจะได้ไอ้นู่นหรือฉันกำลังมีหนี้สิน เขามาเปิดเผยกับเราปั๊บเรารักเขานี่ เรายอมเลยโอเคเธอมีหนี้สินเท่าไหร่ฉันช่วยเหลือเห็นไหมทำไมหมามียกปัญหาตรงนี้ขานหนี้สินเพราะโลกปัจจุบันนี้มีแต่หนี้สินกันทั้งนั้น เพราะเศรษฐกิจทุกอย่างที่มามีคอยศึกษาคอยฟังเสียงว่าประเทศนั้นเป็นยังไงประเทศนี้เป็นไงมามีศึกษาหมดไม่ใช่อยู่นิ่ง มามีจะหาข้อมูลอะไรต่ออะไรมาเพราะมามีมานั่งอธิษฐานไง คือมามีหาข้อมูลตรงนั้นปั๊บไอ้ตรงนั้นเกิดขึ้นเลยปั๊บมันมีนั่งอธิษฐานให้เลย โดยที่มามีไม่รู้จักมามีก็อธิษฐานให้เขา นะนั่นแหละคือสิ่งที่เรา ไหวไปกับพระวจนะของพระเจ้าพระเจ้าสอนเราแบบไหนในพระวจนะใช่ไหมเรามอบให้พระเจ้าอย่าไปวิตกกังวลณวันนี้อย่าไปคิดถึงอนัตเดย์ก็คืออีกวันนึงในพระวจนะมีบอก แล้วก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็คืออะไรอีกมอบให้กับพระเจ้าให้หมด พระเจ้ารับได้ทุกสิ่งทุกอย่างความทุกข์ยากของเราเพราะอะไรไหมพระเจ้าต้องการให้เราเนี่ยนิ่งสงบแล้วมีจิตใจของเราจดจ่ออยู่ที่พระเจ้า เพราะพระเจ้ารู้ไงตราบใดที่ชีวิตจิตวิญญาณของเราจดจ่ออยู่ที่พระเจ้าอ่านพระวจนะคุยกับพระเจ้าติดสนิทกับพระเจ้าสื่อสารกับพระเจ้า พระเจ้าต้องการให้มนุษย์เนี่ยมีความชื่นชมยินดีมีสันติสุข นั่นทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าทำไมบอกว่า เรารักเจ้าแล้วหวงแหนเจ้าสิ่งใดที่เจ้าไปไหว้กราบไหว้รูปเคารพเป็นสิ่งที่พระเจ้าสะอิดสะเอียนเห็นไหม นั่นแหละมาตีความหมายให้เข้าใจเลยรู้ว่าทำไมพระเจ้าใช้คำว่าสะอิดสะเอียน เพราะสิ่งที่พระเจ้าไม่ต้องการคือรูปเคารพ ฉะนั้นก็คือไอ้ความคิดความกังวลอะไรของเราเนี่ย เท่ากับเป็นรูปเคารพทันทีแล้วพอเราไปจดจ่อไอ้ปัญหาตรงนั้นเราลืมพระเจ้า เราลืมพระเจ้าเลย ไม่เข้าหาพระเจ้าไม่คุยกับพระเจ้าไม่สื่อสารกับพระเจ้าไม่ขอบคุณพระเจ้าไม่ no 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 ดอต่อไปนี้ไม่ทำมามีพาวขอหนุนใจเลย ดีที่สุดไหมลูกถ้าเราไม่เอาตรงนั้นเรามาหาพระเจ้า โน้มตัวกับพระเจ้าคุยกับพระเจ้าอาบน้ำไปมามีก็คุยกับพระเจ้าร้องเพลงกับพระเจ้าไป อธิษฐานให้พี่น้องมามีก็ทำทุกเวลาหมดเลยนะแม้กระทั่งจะทำอาหารทานเองมามีก็คุยกับพระเจ้า นั่นแหละลูกเราใช้เวลากับพระเจ้า แล้วปัญหาต่างๆมันลายไปโดยอัตโนมัติ อัตโนมัติเลยลูกหนี้สินกำลังเคาะไอ้คนทวงหนี้มาเคาะประตูบ้านปั๊บไม่มาลูกพระเจ้าทำงานแทนเขาแทนเรา ไปพูดกับเขาเลยไม่ต้องไปตามหรอก บ้านเนี้ย พระเจ้าบอกเลยไม่ต้องไปตามหรอก ให้ไอ้เจ้าหนี้มาคิดดีกับเราอีก มีความเมตตากับเราอีก ไม่มาเดี๋ยวเขาก็มาคืนเราเองเผลอๆยกหนี้ให้เลยเอเมนฮาเลลูยาใช่ไหมลูกฉะนั้นตรงนี้เนี่ยให้เราติดสนิทกับพระเจ้าอย่าลืมพระเจ้า ทำไมพระเจ้าจึงบอกว่าเป็นสิ่งที่พระองค์สะอิดสะเอียนก็เพราะคือตรงนี้แหละลูกพระเจ้ารู้ใจเราพระเจ้ารู้จิตมนุษย์ของเราว่าเราเนี่ยหลงเจิ่นกับพระเจ้าง่ายมากเลย แต่ไอสิ่งที่เป็นล่อลวงเราเนี่ยโอ้โหไอความมืดมิดไอเจ้าตัวจากไปจากมามาล่อปั๊บเราไปง่ายมากเลยไปชื่นชมกับเขาทนอยู่กับเขาได้มากมายเลยเห็นไหมไอให้นึกเอาเลยลูกแต่ละคนเนี่ยรู้หมด พอไปอยู่ตรงนี้ปั๊บนี่โอ้โหชื่นชมยินดีเลย เป็นความบาปด้วยแต่ไม่สนใจแล้วตอนนั้นความบาปฉันลืมไปเหมือนกันฉันก็ไปอยู่ในความบาปอยู่ในความมืด คิดดีไปอีกเลยหาว่าเป็นสิ่งที่ดีโนโนไม่ใช่ลูก เรามาหาพระเจ้านี่ง่ายมากเลย นิ่งสงบคุยกับพระเจ้า สารภาพผิดกับพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า พระเจ้ายกปัญหากับทุกสิ่งของลูกไปให้กับพระเจ้าให้หมดพระเจ้ารับเลยหมดลูกพระเจ้ารับเลยฉะนั้นตรงนี้จำไว้เลยลูกอย่าลืมพระเจ้า ทุกอย่างอะไรมาที่เรามีปัญหาเนี่ยมันมาจากเจ้าตัวจากไปจากมา มันต้องการให้เราหลงลืมพระเจ้า นะจำไว้เลยนะลูกนะ ต้องการให้เราหลงลืมพระเจ้ามันจะเอาปัญหามาใส่เราฉะนั้นในเมื่อเรารู้แล้วนี่ มันมีบอกแล้วสวมยุทธภัณฑ์เลยมาเช้าเขียนบอกส่งไปแล้วสวมยุทธภัณฑ์รับคมดาบ สวมยุทธภัณฑ์ไม่พอรับคมดาบอีก มาฟัง อ่านพระวจนะ นั่นแหละคือคมดาบ ไอเราไม่ถูกใครมาเชือดเฉือนเราหรอกเราจะเอาคมดาบของเราเนี่ยไปเชือดเฉือนไอ้สิ่งตรงนั้นไอ้สิ่งที่มันมาทำลายความคิดการกระทำของเราทำให้เราเนี่ยหลงเจิ่นไปเนี่ยเอาตรงนั้นเลยลูกเอาพระวจนะเชือดเฉือนไปเลยอ่านพระวจนะเลยสวมยุทธภัณฑ์เอเฟซัส สวมไปเลย นั่นแหละลูกเป็นสิ่งที่เราปกป้อง ด้วยสติปัญญาที่พระเจ้าให้กับเรา เรามีสติปัญญาปั๊บเราต้องอ่านพระวจนะสิเราต้องคุยกับพระเจ้าสิขอบคุณพระเจ้าสิใกล้ชิดกับพระเจ้าสิ เรามีความทุกข์ใช่ไหมมอบให้พระเจ้าไปเลย นั่นแหละลูก นั่นแหละคือสิ่งที่พระเจ้าต้องการพระเจ้าจึงปกป้องเราด้วยวิธีนี้แล้วพระเจ้าก็อนุมัติด้วยนะให้ไอ้เจ้าตัวจากไปจากมาเนี่ยมาโจมตีเรา พระเจ้าอนุมัติเพราะพระเจ้าจะทดลองดูซิว่าเราเนี่ยเข้าใจในพระวจนะ เนี่ยทั้งเล่มเนี่ยแค่น้อยแค่ไหนมากน้อยแค่ไหน ฉะนั้น มามีถึงพูดตลอดเวลาว่าถึงให้เป็นคริสเตียนมา30 ปี40 ปี50 ปีกับคนที่เป็นคริสเตียนใหม่ แต่ความร้อนรนเขาบางคนที่เป็นคริสเตียนมานานหลายปีนี่โอ้โหเย่อหยิ่งจองหองเลย พาราสีลูกพาราสีฉันเก่งฉันแน่ฉันรู้หมด ฉันรู้หมด เราต้องเป็นคนที่ถ่อม ยอมรับมามีมีพี่น้องเนี่ยอ่านเอายกชื่อน้องแอล มามีลืมมาระโก14ไม่ใช่ลืมหรอกคือพอได้จดมาแล้วปั๊บไม่ได้อ่านทบทวนแต่พอจะมามีจะต้องมาทำหลังจากที่มามีจะก่อนมาแบ่งปันมามีจะต้องอ่านพระวจนะหมดทุกข้อแล้วมามีก็ต้องมาดูอีกว่าพระวจนะข้อนั้นจะเป็นยังไงยังไง แล้วข้อมาระโก14ขาดไปถึง25แค่23เพราะเป็นหัวใจคือศีลมหาสนิทและน้องแอลเนี่ยเขาก็อ่านด้วยเขาก็รู้เลยแล้วอยู่ๆมามีก็โทรไปหา น้องไก่เอ๊ะน้องไก่มันมามีต้องต่อถึง25เนี่ยเห็นไหม พระเจ้าให้สติปัญญาเราน้องแอลเขาก็รู้ เห็นไหมอันนี้แหละลูกเป็นสิ่งที่เราในเมื่อเราจดจ่ออยู่พระเจ้าปั๊บพระเจ้าสำแดงเลยให้มามีเน้นข้อนี้อ่ะพออ่านข้อนี้ก่อนเลยไม่ได้อ่านตัวอื่นก่อนเลยนะอ่าน14มาระโก14ก่อนเลยอ้าวนี่เราพลาดไปนี่ต้องอ่านให้ครบสิเป็นหัวใจนะการทำศีลมหาสนิท พระเจ้าจะตัดยังไงเป็นถึงเหล้าองุ่นอีกแล้วมามีขาดไป24 25 2ข้ออันนี้เป็นหัวใจมามีเอาเลยโทรเลยน้องไก่เฮ้ยพี่พาพลาดไปนะมามีพาพลาดไปเติมตอนนี้ปรับน้องแอลเขาบอกเขาอ่านแล้วเขารู้แล้วว่าทำไมถึงไม่มีถึงจะไม่เห็นไหมลูกนั่นแหละสิ่งตรงนี้ที่พระเจ้าให้สติปัญญากับเราและพระวิญญาณสุดก็มาไว้เสียงให้มามีว่าอ่านข้อนี้ก่อนลูกเห็นไหมเอเมนฮาเลลูยาฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างให้เราจดจ่ออยู่ที่พระเจ้า โฟกัสที่พระเจ้าแสวงหาพระพักตร์พระเจ้า ลูกนาเดียมาใหม่จำไว้เลยนะลูกมีแอป มีไบเบิลหรือยัง ไม่ไปคุยกันนะจ๊ะฉะนั้นตรงนี้นะลูกทุกสิ่งทุกอย่างให้เรา โฟกัสพระเจ้า มอบการ พูดของเราเปิดเผยกับพระเจ้าหมดเลยพระเจ้ารู้หมดแล้วอย่าอายพระเจ้าไม่ต้องอายยังอายมามีได้แต่ไม่ต้องอายพระเจ้าเพราะพระเจ้ารู้กับเราหมดแล้วว่าเราทำอะไรมันกำลังเป็นอะไรอยู่อะไรต่ออะไรเงี้ยพูดเลยให้หมดนะจ๊ะค่ะเอเมนฮาเลลูยา